นี่ครับผม พิมพ์ไปที่ส่วนอร่อยกันเลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามและชมผม ทางช่อง ยูทูบ มาร์ค ไทบ้านทุกท่านนะครับผม วันนี้ผม มีเมนูเด็ดสำหรับบ้านนอกบ้านนามานำเสนอหนึ่งเมนูนะครับผมกำลังทำครับ นี่ครับผม เป็น หนูนาย่างนะครับผมพอดีหาได้เมื่อคืนนี้นะครับ ก็เลย ทำเมนูหนูย่างครับผม ก็เดี๋ยวพามาดู เนื้อหนังกันใกล้ๆนะครับ จะน่ากินขนาดไหน นี่ตอนนี้ก็ กำลังย่างนะครับผม เปิดให้ดูครับ ว้าว ท่านเป็นไงบ้าง ดูอันนี้ก็นกขันรบกวนนะครับ เจ้าดอลล่า นี่นะครับ ดอลล่าลูกรักครับผม นี่ น่ากินไหมครับทุกท่าน ดูครับผมจะเปิดให้ดู ว้าวเป็นไงบ้างทุกท่าน กำลังเริ่มสุกเลยครับ ว้าว น่ากินมาก มาดูอีกด้านกันครับผม อันนี้เป็นหมักสูตรผมเองนะครับผมสูตรเด็ดเลย ฟึบโอ้โห my god ก็ตัวใช้ได้อยู่นะครับผมก็เกือบหนึ่งกิโลนะครับ เป็นหนูนาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ไม่ใช่หนูเลี้ยงครับผม ว้าวเป็นไงบ้างครับทุกท่าน อือหือ น่ากินไหมครับดูครับ เมนูบ้านนอกบ้านนาครับ สวยงามมากครับผม ดูเอาครับพี่น้อง น่ากินขนาดไหนครับโอ้โห มันเยิ้มครับ ก็พลิกไปเรื่อยๆนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นเครื่องในนะครับผม แล้วก็มีเครื่องหมักผมยัดใส่ไว้ใน ท้องหนูด้วยนะครับผม น่ากินมากครับ ดูเอาครับ นี่อันนี้ก็ดอลลาร์นะครับขันอยู่ครับนี่ครับ นี่ดอลลาร์แล้วก็ดอลลาร์นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มครับผม สุดเด็ดครับสุดเด็ดสุดเด็ด เดี๋ยวเรามารอดูตอนสุกนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ย่างไปเรื่อยๆนะครับผม อือหือทุกท่านน่ากินไหมครับ นี่ครับผมก็อยู่กับแฟนครับผม แฟนนี้นะครับ ใครก็เล่นครับผม สุดยอดแล้วครับเมนูนี้คนหากินยากนะครับผมดักได้ก็ มีคนมาขอซื้อไปหมดนะครับก็เลยอยากกินนึกอยากกินขึ้นมาครับก็เลย ไปดักเอาครับบ้านผมยังพอมีให้ดักอยู่นะครับผม พลิกไปเรื่อยๆครับ เรามาชิมน้ำจิ้มมันก่อนนะครับผม สุดยอดครับ นี่ครับตอนนี้สีสันก็เป็นไงบ้างครับ เริ่มจะน่ากินขึ้นมาทุกทีครับแต่ว่าตรงนี้ไหม้นิดหน่อยนะครับพอดีผม เดินออกไปทำธุระแป๊บเดียวครับผมกลับมาไหม้เลย เดี๋ยวก็สีน่ากินแล้วนะครับผมพอใช้ได้ครับ นี่ เป็นไงบ้างครับทุกท่าน น่ากินมากครับเครื่องใน กินกับข้าวน่าจะอร่อย นี่ก็ <laughs> ลูกรักครับขันหมดวัน นี่ครับผม เราก็ย่างมาได้สักพักใหญ่ๆนึงแล้วนะครับผมเราจะมาดูกันครับว่าสุกหรือยังนะครับผม อือหือ กำลังจะสุกครับผมแต่ว่ายังไม่สุกสักเท่าไหร่ นี่ครับเนื้อสวยงามมากครับ อือหือเดี๋ยวย่างอีกสักครู่นะครับผม ก็จะสุกเอาเป็นว่า มาเจอกันตอนหนูย่างสุกเลยนะครับผม ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวพลิกทางให้ดู ก็ประมาณนี้นะครับพอดีไม่มีเวลามานั่งเฝ้าย่างนะครับผม ผมทำธุระด้วยก็เลยไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าว่ากันใหม่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วครับเท่านี้ น่ากินครับผม ฟืบ นี่เป็นไงครับทุกท่านดู น่ากินมากครับ มาครับมากินข้าวด้วยกันครับทีนี้เดี๋ยว น่ากินมากครับทุกท่าน ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ กินข้าวฟังนกเขาขันไปด้วยครับ <laughs> ดูครับทุกท่าน อือหือ ดูเอาครับ โอ้โห มาครับทีนี้ มาชิมรสชาติกันครับ อือหือ ชิมไปที่ส่วนอร่อยก่อนเลยนะครับ เนื้อน่องขาครับผม ลอง กินแต่หนูก่อนนะครับ ยังไม่กินข้าวนะครับผม อือหือ หนังครับ ใช้ได้ครับ โคตรอร่อย เยี่ยม เมนูบ้านนอกบ้านนาครับผม มาลองเครื่องในดูบ้างครับ อือหือ สุดยอดครับ ได้กินเครื่องเคียงสมุนไพรด้วยครับ อร่อยมากครับผม หนังครับหนัง อือหือ หนังอร่อยมากเลยครับเพื่อน น่องครับน่องน่องขา นี่ครับ อันนี้เป็น น้ำจิ้มครับ เป็น บ้านผมเขาเรียกว่าพริกพริกตาแดงครับ บ้านผมเป็นโคราชนะครับ ก็เยี่ยมครับทุกท่านก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตกินข้าวต่อก่อนนะครับผม ท่านใดอยากรับชมคลิปแบบไหนก็อย่าลืม คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับมาไทยบ้านครับผม โอเคครับ เดี๋ยวท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาไทยบ้าน ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับผม ปิดท้ายด้วยหนังครับผม อื้อหื ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ